ความเชื่อเกี่ยวกับวัฒนธรรมงานศพของแต่ละภาค มีความเหมือนกันในการดำเนินงาน แต่จะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดตามความเชื่อ อย่างความเชื่อของประเพณีปฏิบัติของการจัดงานศพของชาวภาคใต้โบราณ จะมีขั้นตอนต่างกันเช่น หากเป็นเด็กที่เพิ่งคลอด ก็จะฝังในวันนั้นเลย ถ้าเป็นผู้ใหญ่และเด็กโต สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือพิธีดอย โดยการเชิญผู้ที่มีความรู้ทางเวทมนต์หรือหมอผี มาเสกทำน้ำมนต์ไล่ผี เพื่อป้องกันไม่ให้ผีมาทำความเดือดร้อน และหากครอบครัวมีฐานะดี ก็จะเอาแหวนทองใส่ปากศพ หากสัปเหร่อต้องการ ก็จะควักออกจากปากศพ แล้วเอาแหวนใส่ปากตนทันที เพื่อเป็นการตัดเคล็ดมิให้เกิดความอุบาทจันไรเป็นต้น สวัสดีค่ะ และใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอการจัดงานศพตามความเชื่อคติธรรมทางพุทธศาสนา ของชาวไทยภาคใต้ของเรามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ อย่างที่เกริ่นไปบางส่วนนะคะสำหรับการปฏิบัติเกี่ยวกับศพของชาวใต้ของเราในอดีต หากเป็นศพเด็กทารกเพิ่งคลอด ก็จะฝังภายในวันนั้น โดยจะนิมนต์พระมาสวดมนต์ทำพิธีณที่ฝังศพ และหากเป็นศพของคนทั่วไป ก็จะต้องทำพิธีดอย คือการเชิญหมอผีมาทำน้ำมนต์ประพรมศพ เพื่อป้องกันไม่ให้ผีมาทำความเดือดร้อน เพราะมีความเชื่อกันว่า ผีมีอำนาจให้คุณให้โทษ และวิญญาณของผู้ตายจะวนเวียนอยู่ในที่ที่เคยอยู่ จะคอยหลอกหลอนเรื่อยไป ซึ่งในปัจจุบันไม่มีพิธีดังกล่าวแล้วนะคะ เพราะความเชื่อในเรื่องวิญญาณลดลงไป และมีการเอาลูกพันธุ์ที่เป็นพืชท้องถิ่นภาคใต้มาวางข้างศพ เพื่อเป็นปริศนาธรรม ว่าทุกชีวิตต้องสิ้นไปเหมือนกับเผ่าพันธุ์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในขณะที่มีชีวิตอยู่ จึงควรกระทำแต่ความดี และรักษาตนให้อยู่ในศีลในธรรม ซึ่งจะมีการทำกันในบางแห่ง เฉพาะในท้องถิ่นที่มีลูกพันธุ์ และเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงปรัชญาชีวิตของชาวไทยภาคใต้ในอดีต ส่วนขั้นตอนของการอาบน้ำศพในอดีต จะต้องเอาดินเหนียว และขมิ้นมาตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาน้ำร้อนน้ำเย็น และน้ำมะพร้าวมาผสมกัน ตามความเชื่อที่ว่า คนเกิดจากธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ เมื่อผสมเสร็จแล้ว ก็นำเอาไปอาบให้ศพ โดยจะต้องใช้ภาชนะที่ตักให้ครบ 12 ครั้ง เช่นหากใช้ขันตักอาบน้ำศพ ก็จะต้องตัก 12 ขัน ตามโบราณประเพณี คือจำนวน 12 ขันนั้น เป็นปริศนาธรรมที่ประกอบด้วย อายตนะ 12 คือ หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ทั้ง 12 อย่างนี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์มีในขณะที่มีชีวิตอยู่ และเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความชั่วความดีต่างๆ ดังนั้น จึงต้องระวัง 12 อย่างนี้ให้มาก เพราะเป็นที่มาของวิบากสุขและวิบากทุกข์ของมนุษย์ และใช้ใบมะกรูด ใบมะนาว รากสะบ้านำมาผสมกับขมิ้นทาศพ เพื่อดับกลิ่น และฆ่าเชื้อโรคในการอาบน้ำศพในบางท้องถิ่น พิธีศพของชาวใต้จะจัดกันใน 3 วันหรือ 7 วัน ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเจ้าภาพ และเนื่องจากมีการจัดงานหลายวันในสมัยโบราณ จะใช้น้ำผึ้งรวงผสมกับการบูร เอากรอกปากศพ โดยเอายอดกล้วยมาทำเป็นหลอด เพื่อให้น้ำผึ้งรวงลงไปให้ได้มากที่สุด ซึ่งเวลากรอกน้ำผึ้งจะต้องยกศพให้นั่งเงยหน้า เพื่อน้ำผึ้งจะได้ไหลลงได้สะดวก เพื่อเป็นการรักษาสภาพศพไม่ให้เน่าเปื่อยเร็ว แล้วทำการหวีผมให้ศพด้วยการหวีกลับมาข้างหน้า ซึ่งเป็นการทำกลับกันกับคนเป็น และหักหวีออกเป็น3ส่วน แล้วโยนลงไปในโลงศพ เป็นปริศนาธรรมว่า ทุกข์ อนิจจัง อนัตตา ที่เป็นสิ่งที่ทุกชีวิตจะต้องประสบ ใช้เสื้อผ้าที่ผู้วายชนชอบเป็นประจำมาใส่ให้ ซึ่งสมัยก่อนจะนุ่งโจงกระเบนพาดไปด้านหลัง แต่หากแต่งให้ศพจะนุ่งกลับกัน โดยเอาด้านหน้าไว้ด้านหลัง เพื่อสื่อว่าเป็นความสวยงาม ไม่ยั่งยืนอย่ายึดถือ บางแห่งใช้ผ้านุ่งผ้าห่มสั้นเพียง1ศอก เพื่อแสดงว่าอายุของคนนั้นสั้น ควรเร่งทำความดี แล้วใช้ด้ายขาวกรองมือกรองเท้า แล้วโยงไปที่คอ เพื่อเป็นการแสดงถึงปริศนาธรรมว่า คนเรามีบ่วง3อย่าง คือบุตรที่คอ ภรรยาที่มือ และทรัพย์สินที่เท้า เป็นสิ่งผูกมัดเมื่อยังมีชีวิตอยู่ แล้วจึงเอาดอกไม้ธูปเทียนซองหมากพลูใส่ในมือของผู้วายชนในท่าพนมมือ เพื่อเอาไปบูชาพระจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นำเหรียญบาทใส่ปากผู้วายชน ในกรณีที่ผู้วายชนมีฐานะ ญาติพี่น้องก็จะเอาแหวนทองใส่ปากของผู้วายชน เพราะเชื่อว่าจะได้นำไปใช้ในภพภูมิที่เกิดใหม่ แต่อีกส่วนหนึ่งกล่าวว่าเป็นปริศนาธรรมว่า ทรัพย์สินทั้งหลายเป็นของกลางมิใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง อย่าได้ยึดมั่นถือมั่น เมื่อสิ้นชีวิตแล้วก็เอาไปไม่ได้ แม้นจะเอาใส่ปาก ก็ยังต้องทิ้งไว้ให้ตกเป็นของผู้อื่น และแหวนที่ใส่ในปากศพนั้น เจ้าภาพส่วนใหญ่จะไม่เอาคืน ถือว่าเป็นการเสียสละ ดังนั้นแหวนจึงตกเป็นของสัปเหร่อ โดยสัปเหร่อจะควักออกจากปากศพ แล้วเอาแหวนใส่ปากตนทันที โดยไม่นึกถึงว่ามีน้ำเลือดน้ำหนองติดอยู่หรือไม่ ที่ทำอย่างนี้ เพื่อเป็นเคล็ดไม่ให้เกิดความอุบาทจันไร เพราะหากไม่ทำความไม่ดีไม่งามไม่เจริญรุ่งเรือง ก็จะเกิดกับผู้ที่เอาแหวนนั้นไป และหากเจ้าภาพต้องการแหวนคืน สัปเหร่อก็จะคืนให้ โดยเจ้าภาพก็จะต้องมอบเงินหรือสิ่งของให้สัปเหร่อแทน บางรายเอานาฬิกาข้อมือใส่ให้ ลูกหลานหรือสัปเหร่อก็จะเอาไปโดยจะขอจากศพก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการใช้ใบพลูปิดหน้าศพ หากเจ้าภาพมีฐานะดี ก็มักจะใช้แผ่นทองคำเปลว หรือทองอังกฤษปิด ซึ่งการปิดหน้าศพเป็นปริศนาธรรมว่า ทุกคนเกิดมาก็จะต้องถูกแผ่นดินกลบหน้า คือต้องตายในที่สุด และจุดประสงค์ของการเอาใบพลู หรือแผ่นทองคำเปลวปิดหน้า ก็เพื่อป้องกันลูกตาโผล่ออกมานอกเบ้า ขั้นตอนต่อมาคือการมัดตราสัง โดยการใช้ผ้าขาวห่อศพหลายชั้น ใช้ด้ายผูกมัดให้แน่นตั้งแต่หัวจรดเท้า เพื่อมิให้ผู้ตายลุกขึ้นมาสร้างความตกใจให้แก่ผู้ที่มีชีวิตอยู่ เพราะเชื่อกันว่า วิญญาณยังคงอยู่ในร่าง หากใช้วิธีฝังบางแห่งยังใช้ก้อนหินขนาดใหญ่ทับบนศพ และหากนำเอาไปเผา ศพก็จะได้ไม่อ้าแขนอ้าขาเป็นที่อเนจอนาถน่าเกลียด เนื่องจากการเผาศพในอดีตไม่มิดชิดเหมือนในสมัยปัจจุบัน และในโลงศพจะใช้ดินเหนียวดำผสมกับใบฝรั่ง ชาวใต้เรียกชมพู่หรือหญ้าหมู ยาให้ตลอดเพื่อกันไม่ให้น้ำหนองน้ำเหลืองไหลซึมออกมา แล้วนำเอาปูนขาวผสมเลื่อยโรยไว้ จากนั้นเอาไม้รอดตั้งขวางโลง4 อัน เรียกว่าไม้ก้านตอง หรือไม้ข้ามเล ใช้ไม้ฝาก7ซี่ วางบนไม้รอด และนิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรม เรียกว่าการสวดหน้าศพ หรือสวดหน้าไม้ และการทำบุญศพในอดีต จะจัดงานที่บ้าน การตั้งโลงศพ นิยมตั้งให้ศีรษะของผู้วายชน หันไปทางทิศตะวันตก ด้วยความเชื่อที่ว่า การสิ้นชีวิตเหมือนพระอาทิตย์ตก ซึ่งจะต้องตกมาทางทิศตะวันตก การสวดพระอภิธรรมจะเป็นไปตามความประสงค์ของเจ้าภาพ ว่าจะมี3วันหรือ7วัน ในส่วนของการตั้งสำรับข้าว หน้าโลงศพ จะมีการตั้งวันละ2มื้อเช้าเย็น เพราะเชื่อกันว่า วิญญาณของผู้วายชนจะได้กินอาหาร บางแห่งมีการเคาะโลงปลุกให้รู้ว่าถึงเวลากินอาหารแล้ว วัฒนธรรมนี้ว่ากันว่าเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับมาจากประเทศจีน และในระหว่างที่ตั้งบำเพ็ญกุศลในอดีต จะมีการประโคมดนตรีด้วย ดนตรีที่นิยมใช้คือกาหลอ ประกอบด้วย กองแขก2ใบ ฆ้องโหม่ง1ใบ ปี่ฮ่อ1เหลา ซึ่งจะมีผู้เล่นเครื่องดนตรี3คน และโรงกาหลอจะต้องปลูกแยกจากตัวบ้าน จะเริ่มประโคมตั้งแต่คืนแรกจนกระทั่งเสร็จงาน ต้องมีการเล่นอยู่เสมอ หากมีธุระจำเป็นต้องเหลืออย่างน้อย1คน กาหลอนับถือผีเป็นครู ก่อนการประโคมจะต้องมีพิธีเบิกปาก คือมีดอกไม้ธูปเทียน หมาก9คำ ผ้ายาว2ผืน และเงิน6สลึงเป็นค่าบูชาครู เสียงกาหลอจะโหยหวนชวนให้รู้สึกเศร้าสร้อย ในวันเคลื่อนศพไปป่าช้า คณะกาหลอจะบรรเลงนำหน้าศพ ตอนออกจากโรงจะต้องดูทิศไม่ให้ตรงกับทิศผีหลวง หรือทิศเหลาเหล็ก ถือว่าเป็นทิศอัปมงคล การออกจากโรงจะต้องรื้อฝาโรงออกไป ห้ามออกทางประตูโรง นอกจากใช้กาหลอและพิณพาทย์ในการประโคมแล้ว ตอนหลังมีการรับหนังตะลุงแสดงในงานศพด้วย การเผาศพจะต้องถือตามธรรมเนียมเก่าที่ปฏิบัติกันมา คือห้ามเผาวันข้างขึ้นเลขคี่และข้างแรมเลขคู่ เช่นขึ้น3ค่ำ5ค่ำ บางแห่งจะไม่เผาศพวันอังคาร เพราะเชื่อว่าผีแรง การนำศพออกจากบ้านจะต้องทำประตูหลอก โดยเอาไม้ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทาบกับประตูนอกที่จะนำศพออกไป เมื่อนำศพออกไปแล้ว ให้เอาประตูหลอกไปทิ้ง ตอนนำศพออกไป ให้เอาด้านเท้าออกก่อน และกบร่องรอยของคนหามด้วย เพื่อกันไม่ให้วิญญาณของผู้วายชนกลับบ้านถูก ลูกหลานก็จะต้องเอาเขม่าก้นหม้อมาทาหน้า เพื่อไม่ให้ผีจำหน้าได้ จะได้ไม่กลับมารังควาน ในขณะที่เคลื่อนศพ ลูกหรือหลานคนสุดท้อง จะต้องนุ่งขาวห่มขาว เดินตามศพ และถือข้าวบอก เพื่อเอาไปบอกเจ้าที่ที่ป่าช้า และมีพระนำหน้าหนึ่งรูป เรียกว่าพระเบิกทาง โดยจะโปรยข้าวตอกดอกไม้ไปตลอดทาง ในสมัยก่อน ผู้ที่ร่วมไปเผาศพ จะนำไม้ฟืนติดมือไปด้วยคนละ1 ถึง 2 ดุ้น เพราะในการเผาศพจะต้องใช้ไม้ฟืนจำนวนมาก สถานที่เผาศพจะเรียกว่าสามสร้าง ส่วนข้าวที่ลูกหลานคนสุดท้องถือไปนั้น จะใช้เป็นเครื่องสังเวยเจ้าเปลว หรือเรียกว่าตากะลายายกะลี และข้าวบอกนี้ประกอบด้วย ข้าวปากหม้อ ปลามีหัวมีหาง และสตางค์จำนวนเล็กน้อย จะวางข้าวบอกไว้ข้างโลงศพ เมื่อเผาศพก็จะวางไว้บนเชิงตะกอนหรือที่เผา เมื่อเริ่มเผา ลูกหลานจะไหว้ขอขมาศพ การไหว้ขอขมาจะต้องให้ด้านฝ่ามือหันออกด้านนอก และด้านหลังมือหันเข้าด้านใน การทำเช่นนี้ มีความหมายว่า ต่อไปนี้ก็จะต้องจากกันเหมือนหันหลังให้กัน คือไม่มีโอกาสได้พบหน้ากันอีกแล้ว ในการจุดไฟเผา จะไม่จุดต่อกัน เพราะถือว่า ไฟคือราคะ โทสะ และโมหะ ในขณะที่ไฟลุก ให้เอาผ้าที่ปิดฝาโลง โยนข้ามกลับไปมา3 ครั้ง เป็นปริศนาธรรมว่า ต้องหลีกพ้นจากไฟ เพราะเป็นของร้อน แต่ถึงไฟจะร้อนก็ไม่เท่าไฟสาม คือไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ดังนั้นจึงต้องหลีกให้พ้น สำหรับชาวใต้แล้ว ก่อนที่จะทำพิธีเผาศพ จะต้องมีการหว่านกำพลิก ปัจจุบันใช้เหรียญ1 บาทหรือ5 บาท เอากระดาษสีใสๆห่อ แล้วโปรยให้กับผู้ที่มาร่วมงานศพ และทั้งหมดนี้เป็นพิธีกรรมต่างๆของการทำพิธีศพของชาวใต้ของเราชาวไทยในอดีตนะคะ ซึ่งพิธีบางอย่างจะถูกเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามความสะดวกของยุคสมัยไปบ้างแล้วนะคะ เอาเป็นว่าผู้เล่านำพิธีที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวใต้ในอดีต มาเล่าให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานฟัง ได้รับรู้ถึงขั้นตอนต่างๆ ให้ได้ฟังกันนะคะ เพราะพิธีต่างๆ จะเป็นปริศนาธรรมที่แฝงไว้แทบทุกขั้นตอน แสดงถึงความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีของชาวใต้บ้านเรานะคะ และถ้าหากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ